มาดูประเด็นหลักๆเรื่องของการเจรจากันก่อนนะครับนายกรัฐมนตรีเองก็ยังหวังนะครับว่าจะมีการเจรจาในรอบที่สามกับกลุ่มนปชก่อนวันที่จะมีการชุมนุมใหญ่วันที่สามเมษายนนะฮะแต่ว่ากลุ่มนปชเองก็ค่อนข้างที่จะอ่อนข้อลงแล้วนะครับมีเงื่อนไขเหมือนกันถ้าเจรจาใหม่นะครับก็คงจะต้องลดเงื่อนไขการยุบสภาเก้าเดือนลงมาครับ
ค่ะ ค่ะซึ่งในเรื่องนี้นะคะนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนายกรัฐมนตรีซึ่งอยู่ระหว่างเยือนประเทศบาเรนได้มอบหมายผู้ที่เกี่ยวข้องได้ประสานงานนะคะเพื่อให้เกิดการเจรจารอบที่สามโดยรัฐบาลเสนอเงื่อนไขยอมลดวาระการดำรงตำแหน่งลงจากเก้าเดือน
ครับ ครับ
ซึ่งถือว่าเป็นการส่งสัญญาณแสดงความจริงใจเพื่อต้องการเห็นการเจรจารอบที่สามเกิดขึ้นก่อนการชุมนุมใหญ่วันที่สามเมษายนนี้โดยนายกรัฐมนตรีบอกนะคะว่าเมื่อรัฐบาลยอมลดเงื่อนไขแล้วก็หวังว่ากลุ่มคนเสื้อแดงก็จะลดเงื่อนไขและยอมรับการเจรจาเช่นกันโดยเฉพาะการยุบสภาภายในสิบห้าวันนะคะเพราะว่ารัฐบาลไม่สามารถตอบคำถามประชาชนที่ไม่ต้องการให้ยุบสภาในขณะนี้ค่ะ
ครับ นายกถามไปต้องไปถามคนเสื้อแดงแหละครับก็ไม่ขัดข้องนะครับที่จะประสานเพื่อให้เปิดการเจรจารอบที่สามแต่ว่ารัฐบาลจะต้องปรับท่าทีและก็ลดเงื่อนไขเรื่องของการยุบสภาลงมา
แล้วนี่นะเขาก็รู้สึกอึดอัดใจผมก็อยากจะสะท้อนความอึดอัดใจ ของนักวิชาการว่ารัฐบาลเนี่ยเย็นชาใส่เขาเสียเหลือเกิน
ส่วนพวกผมเนี่ยก็ยังมีจุดยืน สิบห้า วันยังดำรงอยู่ จนกว่าท่าทีแต่ละภาคส่วน จะมีการปรับท่าที นั่นหมายความว่าถ้ารัฐบาลปรับท่าที พวกผมก็จะหยิบยกขึ้นมาพิจารณากันใหม่ แต่จุดยืนณขณะนี้ยังต้องยืนยัน สิบห้า วัน
ค่ะทางด้านนายสุเทพเทือกสุบรรณรองนายกรัฐมนตรีระบุว่ากรอบเวลาที่ได้เสนอต่อที่ประชุมพรรคโดยมีเป้าหมายยุบสภาเพื่อให้มีการเลือกตั้งใหม่ราววันที่
มาแสดงความ เห็นด้วย กับแนวทาง ที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้
ยี่สิบสามมกราคมปีหน้า
เสนอ ในการ
ก็ถือว่าเป็นการตอบโจทย์ประเทศไม่ใช่ตอบโจทย์ทางการเมืองนะคะหากคนเสื้อแดงปฏิเสธข้อเสนอนี้ก็ถือว่าต้องพับโครงการไปและรัฐบาลก็ต้องอยู่จนครบวาระค่ะ
เรียนท่านนายกรัฐมนตรีว่า ขอให้ยืนหยัดอยู่ในแนวทางนี้ นะในตารางเวลา ที่ท่านนายกได้กำหนดนี้ ถ้า ฝ่ายผู้ชุมนุมกลุ่มเสื้อแดงเขาไม่รับ ข้อเสนอนี้ ก็เป็นอันว่ายกเลิกไม่ต้องพูดกันถึงอีกต่อไปเรื่องเก้าเดือน
คุณสุเทพเมื่อวานเข้าวอรุมของพรรคร่วมรัฐบาลซึ่งมีทุกพรรคเข้ามาร่วมด้วยนะครับทุกพรรคก็สนับสนุนแนวทางของนายกรัฐมนตรีที่ให้ยุบสภาตามแผนลดแมปภายในเก้าเดือนครับและก็ให้สสทุกพรรคลงพื้นที่ไปอธิบายทำความเข้าใจแนวทางนี้กับประชาชนด้วยนะครับ
ค่ะทางด้านนายวิทยาบุรณศิริประธานวิปฝ่ายค้านเห็นว่ารัฐบาลไม่มีความจริงใจในเรื่องการยุบสภามาตั้งแต่ต้นซึ่งทางออกที่ดีที่สุดในขณะนี้ก็คือการคืนอำนาจให้กับประชาชนนะคะโดยให้ทุกพรรคการเมืองวาง
ครับ
ฝ่ายท่านนายกรัฐมนตรีและ
กรอบการยุบสภาร่วมกันค่ะ
แม่แต่ว่าคนนี้แหละฮะร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงนะครับประธานสสเพื่อไทย
นะ เสื้อแดง เขาเรียกร้อง
เชื่อว่ารัฐบาลคงจะไม่ยุบสภาตามข้อเสนอของกลุ่มนปชแน่นอนดังนั้นแนวทางของพรรคเพื่อไทยเขาจะยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลนะครับก็กำหนดผู้ที่ถูกอภิปรายไว้สี่คนแน่นอนครับมีนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศกสิทธิ์พิลมรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยชวลักษณ์ชาญวีรกุลและก็มีอีกหนึ่งคนเป็นรัฐมนตรี
ให้ยุบสภาภายในสองสัปดาห์ การยุบสภาเป็นกติกาสากลของ ไม่ได้ถือว่า เป็นการขับไล่รัฐบาล ถ้าคุณอภิสิทธิ์ มีจิตวิญญาณประชาธิปไตย สมัยมาร์กาเร็ตเทเชอร์เป็นนายกรัฐมนตรีของอังกฤษ
สังกัดพรรคภูมิใจไทยแต่ว่าตอนนี้ยังไม่เปิดเผย
แขกรับเชิญของเรานั้น
ส่วนจะยื่นวันที่สิบเก้าเมษายนหรือไม่เนี่ยต้องรอฟังมติพรรคนะครับเพราะว่าทางคุณวิทยา
จะมาจากพรรคภูมิใจไทย
บูรณศิริเองบอกเลยนะครับว่าถ้ายื่นไปตอนนี้มันอาจจะซ้ำซ้อน ยื่นไปเนี่ยรัฐบาลไม่สามารถยุบสภาได้
ค่ะ
แต่ว่าคนเสื้อแดงต้องการให้ยุบสภา
อืม
โดยต้องรอดูที่ประชุมหรือว่ามติพรรคเพื่อไทยก่อนนะครับ